ความเตอร์พี่
มาจากตัวบ่เกต
เอาทางเจอนี่ ฮะ
มาจากตัว
มันตัวนึงเฮา
มาดิ จะโมแต่ชื่อ
ผ่านเกตมันกระเหาะตัวนึงทุกคนเลย
หมอชื่อมากัน
ในผ่านเกตทางจัดการเมื่อวานนี้ทุกคนเลยป๊ออืดละ
อันมีน้ำยากา
ค่อยจับ
อยากขึ้นละ
พักผ่อนไปก่อนไปน้องเลยแล้วไม่แล้วก็จะได้ออก
อะไร
ปลาทุกคน เบิ่งลุยเดี๋ยวจะปีงนี่ อืมกลิ่นหอมชุยๆหอมชุยๆ
ทำอะไรทำอะไร ลุกแม่
คือปีงหมูป่า อืมปีงหอนทุกคน
ยันยันเมาอยู่นะ
จุดจวดคำใหญ่ๆ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องทุกคนสบายดีตอนสีแรงๆนะวันนี้ก็ เราจะออกไปหาร้านแรงทุกคนเลยวันนี้อาจารย์ต้นเพิ่นมาตื้มนะจากที่มีเพิ่นจูกรรม มีเพิ่นคลอดลูกนะทุกคนได้ประมาณหลายมือละ มีเพิ่นออกแต่เขาไฟประมาณ โอ้แต่ถือว่า ทิศปลายแล้วทุกคนเลย วันนี้ก็ถือว่าเพิ่นขึ้นมานำเลยขึ้นมาอยู่ลำเดียวเวลาทุกคนทีมงานเราอยู่นี่ก็รถไถสองคันก็หลายคนนะ นับเป็นจนเป็นชื่อซื้อนะ <laughs> ประมาณ เจ็ด เจ็ดแปดคนพอดีพี่น้อง วันนี้ก็ไปลุย พัดไปหา จอบหมูกินมากระบกแล้วก็กระแตกในเลยเก็บมันเลยไปเลย เดินทางทุกคนเลย ก็คำไม่กันนั่นเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หาก็หกโมงพี่น้องห้าโมง ห้าโมงห้าสิบปลายนาทีแล้ว ลุย บางทีมีโอกาสลุ้นนะทุกคนไปการมาเลยพุละ แปดเก้าโมงจึง กลับบอนเนาะครับเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนบางทีมาทุกคน ถ้ามีมากับการไปเรื่อยๆ มีจากปีมีกำหนดเวลานะ มือพัดเข้ามาเนาะพี่เลาะทุกคน กบนะ ถูกเรื่องทุกคนกบรุ่นนี้ทั้งหมดตอนนี้ก็ถือว่า กินข้าวกินน้ำไปเหลือปั้นข้าวยังน้อยทุกคนเลยก็พักผ่อนว่าจะพาเดี๋ยวไปหาการประมาณ พุละ ประมาณเที่ยงคืนทุกคนตอนนี้ก็ทีมงานแล้วก็พาเดี๋ยวไปหาน้ำหมูว่าครึ่งหนึงยังครึ่งหนึง นี่ผัดขอตัวพักผ่อนก่อนทุกคนเลยพอได้ไหมบัดไปการพละ ตอนนี้ก็ถือว่าเวลาประมาณ ตีสองแล้วทุกคนเลย พาเดี๋ยวไปกับในผ่านต้นเขาได้มื้อนี้ว่าจะพาเดี๋ยวไปพุละ ตัดกระแดงทุกคนไป รีบตีนพาจะพันไปฮอด ตัดกระแดงกับประมาณ ไกลเติบทุกคนเลย พาเดี๋ยวไปหาการไก่แล้วก็จอบหมู หมูที่ในผ่านลง ตองมือขำนี่นะทุกคนเลย เพิ่นเมานะน่าจะไปแถวนั้นแล้ววะเอ้า ไปจอบหมูเลย ลุย วันนี้เพิ่น พาไปหาการ เพิ่นเอาไปจอบเบิ่งมินกินมากระพกก่อน โอ้ทุกคน ตอนนี้ก็มาประมาณ สองชั่วโมงทุกคนเลย สามโมงปลายละ เพื่อจะพาแล้วใครแจ้งงานทุกคนเลย ยังมีขั้นพอก็อยู่ มากับเงินทางเป็นทางหกขนาดรถ เป็นพันพาบุตุยทุกคนเป็นแต่มีไก่มี สัตว์ป่านะแต่มันมีมีเลยทุกคน มีค่อยพอ เป็นแต่มียังไงทุกคนหก หกขนาดรถ แต่ยังมีท่านพอก็อยู่นกน้อยยังมีพอ ตอนนี้ก็มาฮอดไปทุกคนเลย ฮอดห้วยโดนน้อยหรือว่าทางไปใต้กระแดงบ่พัดมาแต่ใต้กระแดงตอนนี้กำลังจะเลาะไปห้วยติ้วแล้วก็เลาะ มือบอดน้ำแล้วทุกคนเลย ตอนนี้ก็ถือว่า ได้กินข้าวแล้วตอน <laughs> มาตั้งแต่บ่ายหนึง ออกมาวิทย์บอนฮอด ออกมากายบอนเท่านั้นทุกคนออกจากขอบเขต ทำกระพุ้งนะประมาณสองโมง ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงครึ่งทุกคน เลาะกลับเลาะ เวียนหมูทุกคนว่าหมูออกมาดานในแถวนี้นะ ช่วงนี้หมูออกมาหมดแล้ว ปกตินะหมูมันจะอยู่ดงอยู่ตาม ป่าพันธุ์อยู่แถว เขาจะเอิ้นหยังก็ อยู่แถวสูงอยู่แถว ใกล้ๆต้นกระบกนะพี่น้อง แต่ ช่วงนี้มันเบิดยามเลยมันฮอดฤดูผสมพันธุ์มัน ออกมาหาผสมพันธุ์อยู่แถว ดานนี่แหละทุกคนเลย ต้องมาหาจอบ แถวแคมด่านแถว แคมทางที่มันเป็น ครึ่งนึงมันเป็นดงอีกครึ่งนึงมันเป็นขี้หินเป็นด่านนะทุกคน หมูมันมักมาดุดในยามนี้นะ ทุกคนตอนนี้ก็ถือว่า ล้างหน้าล้างตาพักผ่อนหน่อยโอเคละ ในผ่านต้นเพิ่นก็แยกไปทางหาปุ๊บเพิ่นแยกเมื่อกี้นี้เพิ่นมา ทางพัดทุกคนเลยเพิ่นมา เพิ่นว่าเพิ่นมาจอบหมูเทิงโห้ยนี่โห้ยที่ประพัดมานะ วันนี้ประพัดเลาะ หา ลัดเสาเมืองทางทุกคน บางเทื่อมี ไปเติมทีมงานเนี่ย <laughs> ไปะลุย ตอนนี้กับบรรยากาศเช้าๆแห้ง เวลาประมาณหกโมงศูนย์ไปะ พักผ่อนประมาณสิบปลายเช้าที่ละ เป็นทางก็ยัง ยังหลายกิโลทุกคนเลย แต่โอ้ยดูน้อยไปหา ทำกระพุกน้อย อ๋อตก ถ้ายางก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงฮอด ยางแบบเฮา แล้วก็ ยางแบบบีดิกเลาะแรงพี่เลยนะทุกคนนะ มีต้องเยอะมีต้องเบิ่งหันเบิ่งนี่พี่เลยแบบยางธรรมดาแบบคือเฮายางปกติเนี่ยประมาณสองชั่วโมงฮอด อ่ะ ปาดพี่น้องหมูอ้อด่านมาแล้วนะ หอยยังไม่ไหม้ทุกคน หอยยังไม่ไหม้อยู่พี่น้อง หอยหมูนี่ ประมาณ ประมาณโอ้ สองซอกปลายพอแล้วพี่น้องนี่ หอยหมูไปคนละ ออกมาด่านนี่โอกาสได้ยิงน้อยพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อน หาเบิ่งว่ามันดุดแล้วก็ ตอนแรกยังมาจอบไหมคนนี้ หมูออกมาพีแล้วนะออกมาด่านแล้วนะ หอยหมูดุดเต็มเต็มเนื้อนี่ จะเป็นหอยเก่าหอยเก่า หอยใหม่ไม่เห็น หอยหมูดุดเลย มันดุดกินหัวกอยได้นะ หัวกอยนะ หมูนี่น้อย หมูบักใหญ่นี่ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นหอยควาย <laughs> ดุดที่นั่นมันเป็นหมูพี่น้องเว้ย ควาย แบบบอกเลยว่า ควายมันมาเย็บไปเชียว มันเป็นแก้วเดียวกันที่ควายอยู่นะพี่น้อง มันในถ้วยทางน้ำครับ
เห็นแล้วนึง
โอ้ยมาฮอดแล้วก็ นอนรับไป พักหนึงเพื่อนเลย
นี่ก็
มามากินข้าวกินน้ำกันทุกคน ทีมงานทำให้กินมื้อนี้
โอ้
ลาบบางพี่น้องเอ้ยโอ้ครึ่งก็สามหมูบาง บางอีกตัวนี่นะ
บางตัวดิ
ตัวเดียว
อืม
อ๋อครึ่งสามเลย
กินแบบนี้ประหยัดนี่
กินข้าวกินน้ำพี่น้องเลยมาทันได้ครบเลย ยังในพันเกตครับ
ตึงทีนึงจ้ะ
ขันย่าม
ปูอยู่บ้านปูอยู่ก้อนกินก้อน
มีเอาเลยนะ
ปูมาหลังกินน้ำหลังพี่น้อง
ห้าบอก
เงินพักอะ เงินเฮาไม่เถอะรับพร้อมติ
ขึ้นก็ไม้ได้แหละ
มาให้นางกระปุ้นน่ะแซ่บจะได้เบานะ
ขึ้นก็ไม้นี่
เฮ็ดนางกระปุ้นน่ะป๊อด
บัตรเฮ็ดไป นี่ยังบัตรเดียวนี่
สิบเอ็ดโมงพี่น้องเอ้ยมากับประมาณ
นี่บนนั้นถึงวัน
มากับประมาณแปดโมงครึ่งทุกคนเลยพักผ่อนไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงสองชั่วโมงปลายละ
ถึงก็ไม่ได้
เดี๋ยวพักขอดูพักผ่อนหน่อยเดี๋ยวจึงไปใหม่ทุกคน หาเวทน้องหมูวะแล้วก็บอกก็ไปหาจอบกันได้ละ <laughs> เบิด
นั่นเลยอาจารย์
เดี๋ยวจะเอาจับก้มโกะนี่ มันเป็นลิซิตเคยเด้อนี่
เลยอาจารย์
เมื่อยแล้วรอบนี้นะ
เป็นเป็นอาชีพเคยเอาดิ
ยอมแล้วรอบนี้นะ เมื่อยยิงนะคานยิงนะ
ยิงเล็บหมูแล้ว
ว้าเดี๋ยวสามสองเธอบ่
ของลูกชิดผ้าเฮ็ดเลยโอ้ยตายแล้ว
ยิงลูกไม้คน
มีได้เพิ่มบ่
ตามีเรื่องหมู
อาทิตย์ที่น้ำหอมไม่ได้ละหมูใช่ไหมจ๊ะธรรมดามันได้แล้วยิงคืนนั่นนะ หอนจะยิงกันดิ
หอนเม็น
ทีนี้มาสอนไปเอาหอนนี่ทุกคนเลย
ความเตอร์พี่
มาจากตัวปะเกต มาจากตัว
มันตัวนึง
มาดิจะโมแต่ชื่อ
ผัดเกตมันก็เหาะตัวนึงทุกคนเลย
ชนะเลย
ตรงเทิงนะเพิ่มมันซะ
ปืนกระตุกปอแต่ชื่อ
อ๋อ ผ่านเชียงรายเพิ่นมาเดี๋ยวจีก็เหาะ จากทีมงานเราเฮ็ดได้เลยทุกคนเลย
ยิงธรรมดามันถือ
หนาเพิ่นว่าเขาจะว่าไปเอาหอนพี่น้องหอนแบบคล้ายๆกับเมนมีน้ำคือเมนนะนะแต่เขาจะว่าตัวน้อยกว่า หนาเพิ่นพี่จักแมวอยู่
ยิงนี่ก็ยิง
อ่าได้เลยในพันทำไม น้ำหมูนะ
พ่อย่าจะไปนั่มแล้วแบบนี้
อาจารย์จัดการแล้วได้
บ้านเลิกอะ ยิงกกไม้ ยากะยิงก็มีทื่อ ฟังแล้วกะโอ้โหเลยอ่อนเลย
ดูซิดมัชทาแล้วบัดนี้
บ้านมันหนาวแล้วเห็นบัดยิงสัตว์ก็จะเป็นในเลิกรอบนี้
นั่นบ่ หอนบ่
อ่อน
เพิ่นเพิ่นยิงนะ
ผ่านเกตยิงว่าน
คนนี้
อ๋อตัวชิเจ้าว่าอันเม่นนะบ่
นี่ละ
อ๋อ
ยิงเล็บคุณบ่
เพิ่นไปสอนไปเอาอยู่ทุกคนเลย
ยกเฮาเลยยกเลยยิงปึ๊บไปเตะมาเอาเฮามาอีแต่แต่เอามายิง หาอื่นก็มาย่ำยิงยิงยังไงถ้ายิงหาต่ำๆนะ ตั้งกระป๋อมมาเลยเลยเลย
เรื่องไปว่าคือเห็นนะ
เชื่อ
เพื่อนอนตุ๊กอะ
อืม นี่บ่หอนนะ
คือคือเนื้อนี่เนาะ
อืมนี่คือหอนไม้เลยเนาะ ดูนี่ฮัน
ท้องมัน
จนนั้นทุกคนเลยจนจะขึ้นขึ้นขึ้นอืดแล้ว
แต่ชอนลกคนแล้วล่ะ
เดี๋ยวคูดเอาแล้วยามัน
โอ้มันก็ใหญ่
ในผ่านเกตทางจัดการเมื่อวานนี่ทุกคนเลยก็อืดละอันนี้ หอนทุกคนเลยเขาจะเอินหอนเป็นแบบคล้ายๆคล้ายๆกับเมนนี่ละต่างแต่ น้ำมันสิ แหลมกว่าแล้วก็มันสีแบบสั้นกว่านะทุกคน
ว่านี่พอดีงาม
มันเริ่มเน่าละ แต่เมื่อวานนี้
เจ้า
ไปเดี๋ยวเราเบิ่งมาทุกคนเลยว่ามันยังพอกินได้บ่ ในผ่านน้องไม้เอาไปนำเบิ่งหากเห็นวังเสานี่
ลูกเด้อเดี๋ยวมาปิ้ง
เม่นไปน้ำเม่นบายไปเที่ยว
เพื่อตัวสาวเป็นผู้โคนะพี่น้อย มันเริ่มอยู่แบบ ขึ้นอืดนะทุกคนเลยแมงวันไข่ใส่เพราะว่าทีมงานนำไปหานะห่างจากแบบ แบบมันตายคนละภาทางอะทุกคน แบบ ในพานนั้นยิ่งเจ็บอยู่พานี่แล้วมัน ข้ามทางไปตายอยู่พานี่ห่างจากทางก็ประมาณว่าหนึ่ง ในพานทำไมเพิ่นเว้า ถึงเพิ่นในพานเดียวหาอยู่ทางพาพวกเลยหามีพอนะพี่น้อง คือมันมีตายว่ะแล้วจะคือท้องเต็มๆน่าจะ มีตายกับบ่อนะนะ นี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนทีมงานเอาอะไรเฮ็ดนั่นเลย มันน่ะพอกินได้อยู่บ่เดี๋ยวเรามาโคลกคนแล้วก็ ทำความสะอาดจะดีกันทุกคนเพราะว่ามันเรามีต้องโละน้ำหอมมีต้องไปเลยนะเมนนี่นะ สามารถ ถอนได้เลยคล้ายๆกับเมนหอนนี่นะต่างจาก เมนมีแต่นั้นทุกคน มีแต่หางมันถ้าเป็นเมนนี่หางมันสิสั้นแล้วก็มันสิมีแบบคล้ายๆมากระดิ่งอยู่หางมัน ถ้าเป็นหอนแล้วมันสิเป็นหางยาวๆ คล้ายๆกับหางงูนี่ละ มาลุยเดี๋ยวสาเพิ่นจัดการไว้เลยจ้ะ สีแดงอยู่บ่
กินโอเคนะ
สีงามอยู่
อืม คือคือมันอันนั้นแต่ทางนอกมันจะนั้นนะ
เน่าแต่แผลมันใช่บ่
อืม
มื้อนี้มันอากาศเย็นนี่เลยใช่
อืม นั่นแม่น
แต่เกิดไม่เคยเห็นนี่เคยได้
หอนนี่วะ
เออ
คือเดียวนี่ก็ไม่เคยเห็น
ไม่เคยกินเจอพร้อม
เคยกินแต่แม่นกินรอบกินนี่ละนี่นะ กินทองได้ละ
มันอยู่ได้กินอะไร
มันก็มันเน่าแล้ว
ชิ้นสับมันเป็นแต่แซ่บ
นี่ก็เลิกเอาสกินมันนั่นก่อน
มันยากขึ้นจ้ะ
แบบต้องขายไกลๆในจังนั้นทุกคนเลยเพราะว่า
อยู่ที่เนื้อผัก
สีมันแดงยันติดเหลืองนี่
ต้ม นั่นแหละ
ช่วง
อืม
เดี๋ยวไปกินนะ
ชมแทบได้ชมได้
เดี๋ยวไปกินนะ
สีแต่มันยังมีกลิ่นนะทุกคนเลยแต่เนื้อยัง
ตลกแค่นี้
ถือว่ายังแดงโอเคอยู่แบบ
เออว่าว่าไปซื้อ
ถ้าเอาไปปิ้งบ่หรือว่าเฮ็ดตะโล
นี่มันอยู่
โอเคอยู่
ที่บริเห็นนกหัน
ปิ้งแกมเหล้าคักอะไรทุกคนเลย
ปีไงว่าเขาจะปีไงนี่นะ
เจสาเพิ่นเอาเครื่องอบ
มาแต่ละแรกนี่ก็มีกินกินเพื่ออันนี้ละ
มาครบชุด เพิ่นว่าจะได้กันในกับนกน้อยเพิ่นว่า <laughs> เอาพัดไปทำไมแต่หมู่ซิ
นี่มันก็งามอยู่
ไปเอาเม่นละ
เฮ้ยไปแล้วก็ยิงเอาป้องแล้วก็ยิงไม่ได้แล้ววันนี้เอามือก่อน
ยิงที่นี่เนาแล้ววันนี้
เอาไว้พี่น้อง
เงามันได้อยู่นะ
เออสีก็ดีอยู่เนาะ
ชีหนังท้องมัน
อู้มือดิ
โอ้ย
ยังดีอยู่ชี้มา
โตไม่เห็นบ่ได้อันกระแตที่ต่ำที่
ยาก
เออ
เหวนะ
ยังดีอยู่ชี้มา
โยชีนมันเนาะ
มือยังพยายามมาเถอะนะ
สีจันให้งามเนาะ
เวลาเฮ็ดแล้วมันก็งามแล้ว
เบิ่งก่อน ก็มาจับ
เออเฮ้ยดีเลย
ยิงบ่ ลาบท้อง
คือเลย
อย่าเราขึ้นเลย
จับแล้วจับมือไว้แล้วเด้อ
เอากินเรา เป็นตาแล้วไปกินเลยนะ
อย่าจับจับโดะ
คุณวัดมาไม่เหมือนปีงแห้งมาห้อยแห้งคึกคัก
อืมก็ลามันยุบตัวแล้วจับมือไว้
จับมือเพิ่ม
ยิงท้องล่ะ
มาท้องเหรอ
เพื่อขึ้นโต๊ะจะต้องเอาพี่เลี้ยวมาโอ้บัดนี้
เดี๋ยวเห็นเลยมา
เอาแม่นเอาฮอนนั่นล่ะ
เขาเอามาโคแล้วทุกคนเลย
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นนั่นแหละแต่
เขาได้สีปิดค่าแล้วมื้อแรกนี่มาแล้วเนาะ
โย่เฮ้ย
มาแล้ววันนี้มูกันอยู่แล้วยิงมาเลยกันอยู่นั้นแล้ว
อยู่แล้ว ได้
เลื่อนยิงก็แม่นได้แล้วมื้อแรก
เพราะว่าเราไม่ได้ยิงทิพย์ยิงเจเด้เขาก็มากินนี่หนาวก็กิน
ของป้าน้ำกับป้า
ขณะเขาย่างอยู่ข้ามมันมีแห้งนะหนาวไร
อันคอยจับ
ยากา
คิดดีๆอยู่
อยากขึ้นละ
ก่อนไปน้อง
อะไร
ทำไมแล้วก็ได้ออก
เออว้าวลมพังมาพี่
โอ้ท้องกินที่ไม่ต้องนั่นเลยเพิ่ง
อ๋อตัว
จะขึ้นจะขึ้นแล้วเอามือดึงออกมาพัด หาที่โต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  หาล้างมือก็ได้
เอาไว้มันก็
มีเอาว่าเนี่ย
รถโตอยู่ที่ถึงจะป้าจะย่าง
เอาก็
ปิ้งปลาไว้เนาะมากิน
หามืออัน ไม่ได้
บีเมาแล้วต้นเอ้ย
ใจน้อง
หลายเติบเนาะ
เล็ก
ดีติวชา
แต่เงืดเลยมานะ
ประมาณนี้จักปีก็ซะโอ้เนื้องามเนาะ
ได้หลาย
เสแต่จะมีกลิ่นปุ๊กๆนิดนึงทุกคนเลยพอดีแซ่บ
แบบหนาวกับแซ่บ
ของดีมีน้อยได้เอาทิปมีได้ได้ โอ้มันปิงเขายามดีพ่อเพื่อจากแถวนี้มันมีไม้ไผ่ทุกคน ไม้ไผ่ไม้ถึงน้องแบบไม้เพื่อนะ ไม้สอดไม้เพื่อมีมีเลย
ไม่กลมมันจะผ่ามันจะซี่
มีแต่ไม้กลมไม้ แบบมันผ่ายะแน่นะกับมันเยอะหายะไหมใช่ไหม
ดีกว่าทิมเนี่ย
หอมเนาะ ค่ะทุกคนเลย
หอมแล้วบ่พัด
นก
เขาเว้าบ้างได้
เขาบอกว่าอยากกับเขาเลยโอ้ย
มื้อนั้นนะว่าสิหาไปเบิ่งโต
มืดแล้วแต่งหน้าใต้ไผ่โอ้โอ้คือนึงโกกระบกทางแว้เนี่ย ติก็เปิดกองหยังเขาก็ไป ข้าเปิดโก้มเยิงค่ะเว้ยเยิงก็เนาะ
เรื่องไพ่
ไปนะ
มาหนังเผาล่ะ เจ้าอย่าเผลอเดินว่ะ
บ่แห้ง
โอ้ยคักเลยทุกคนนะช้ำไก่จะปิ้งไก่ป้าหรือซีนมา ขาวคักเลยโอ้ย
ว่าจะยองมัน พัดมันคือไปอยู่
ป้าทุกคน ผมนุ้ยเดี๋ยวจะปีงนี่ อืมกลิ่นหอมชุยๆหอมชุยๆทุกคน
เห็น
หอมแบบปุ๊กๆสองสี่หก แปดเก้าปิ้งพี่น้องโอ้ได้หลายเลย
ลงน้องตู้นะครับมันก็บกแถวแล้วนะ
อืมสุก มันจะจวดเลยเบิ่งหนังนะพี่น้อง
แล้ว
เลิศ
โอ้หนังมัน
แล้ว
กินดูไว
คือนั้นนี่ภาษา
สองตู้
เอาบอกเปิดกัน
กินกินขึ้นวาย
กินขึ้นดูไวบ่ ฮะ
หนังมันคล้ายๆกับ
แต่กินขึ้นดูไวแล้วเราจะกินไม่ได้ละ
คักอะไรทุกคนเลย
กินแบบนี้นะ
บอกว่าบิดคือนะคอยแห่งเส้นวายอยู่
หอมมันจะเก็บเมนยังไง <laughs> น้ำมันย้อยนั่นคือตะโลนี่พัดพีนเนี่ยกว่าพัด
เดี๋ยว
ปิ้งนะพัด
เดี๋ยว
ปิ้งนะปิ้งนะ
จริงๆนี่วะ
อยู่แล้วกิน
ปิ้งปิ้ง
นี่
เออนั่นแหละ
มันจะพามูมันลง
อืม กลับไปกลับมานี่
เอาไปก็ส่งขยาวนี่ตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปัดจริงๆผมเลย
เห็นแล้วว่าจะไปแล้วบ่
อำน้ำมันในก่อน
ไป
โอ้ยขาหมอน้ำฮ้อนก่อนซะ
เอามึงดู เมาบ่
น่าแล้ว ใช่ปะ
ตอนนี้กลืนทำไม <laughs> เมาเดี๋ยว ไปเลย
เป็นเรื่องนั้น
ชาติ
มันคือหนาวอยู่บ่ เออ
มีหนาวเลย
มันขึ้นเน่าได้กินได้
อืม
แซ่บได้
คิดว่ามันจะมีรสชาติปุก
อืมคือชิ้นไก่
ของมัน
ๆพอเฮมคากะลีเนาะ
เบิ่งอยู่นี่นะฮ้อนเลยฮ้อนเลย
จิ้มเลยเฉย
ชิมตัวใหญ่ๆดีกว่า
มันมีขึ้นเลยหนาวนะนี่นะ
เป็นเลย
ใช่ตานี่จะได้
แล้วคืออัน คือไก่พันธุ์กันนะเนาะ
คือชิ้นไก่
คือชิ้นไก่
อืม
เสเลยมีมีมีขึ้นบ่
หรือคือชิ้นเม่นเนาะ
อืม
ทุกคน ตอนนี้ก็ถือว่า สุกเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเนาะเบิ่งอยู่ขาบยาง ทุกคน
อันเพิ่นนะ
แล้วแล้วทุกคนนี่
ไม่เพิ่งโตดเลย
อ๋อสุกคักแล้วได้
ใจได้บี
เบิ่งเจ้าสาวเพิ่นมาซอยซิมเบิ่งกันทุกคนเลยทีมงานน้องซิมหมดแล้วผู้ละคำมาย่อมมาแย่มไป เดี๋ยววันนี้กินมากินนาลีเบิ่งทีมงานออมหมดแล้วดอกยังแต่อาจารย์คอนวันแล้วก็ นายพรานต้นแล้วก็คอยเจ้าสา
เขาอยากจะ
กันนะเขาเจ้าออกมาละ ปีงกระสุกหมดแล้วทุกคนเลยเบิ่งผู้ยำยางอยู่ โอ้
ทำมาได้ทำมาได้ ลุกแม่
คือปิ้งหมูป่าพี่น้อง
รัดได้
หนังกรอบซีนนุ่ม ทันได้ซิมนะ
เจ็บแล้ว
เพราะว่าซิมแต่หนังมัน ทันได้ซิมซีนมัน อืม
เอานะมา
พอได้สำนีก็ อืมมาดูทุกคน มาพี่น้องมามานี่ อืมปิ้งหอนทุกคน
ยันยันเมาอยู่นะ
จุดจวดคำใหญ่ๆ อืม
อืม
ตำแจ่วนะ
ก็น่ะ ขึ้นหวาน
เออ
ขึ้นหวานงำไม่ได้เลยฮะ
ดูแซ่บยำไม่ได้บ่
เหี่ยวเช้าเอาบ่
แล้วเจ้า
ทำไม <laughs> เฮลจีซีผมเนี่ย
มีเหี่ยวเช้าเอา โอ้ยแมลงกับ
อืม
เขามากับฟาดทึบหมดแล้วนี่
พักอะไรมักค่อย ค่อยมักหนูหวายคุณ
พี่น้องหลังจากที่เขากินน้ำแล้ววันนี้ก็
พอดีกุ๊ก
บ่าวพัดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กับบ่มีอย่างหลายถือว่ามานอยู่มานแต่มื้อ ก่อนมาทุกคนเลยแต่ไปหาบีเห็นนะ วันนี้กับพัดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละพอได้ในคลิปมาก ขอบคุณขอบใจพี่น้องทุกคนที่ตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบวันนี้ก็ ขอตัวพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดี